โอ้โหก็มันออกบอลไม่ได้ครับแน่นไปหมดครับตอนนี้ ทีมงานช่างเกียรติครับ ออกมาที่ สาธิต จ่ายมาที่รองก๊อฟครับครับทีมงานสจคเนศรองก๊อฟรอจังหวะนี้หนึ่งคืนกำลังมาให้กับทางด้านครับโอเวทีครับโอเวทีกระชากไปแล้วเติมไปนะครับเซเก่งชัยรัตน์ยิงลูกนี้ ปรับ
บอลมีบอลไหมบอลมีว่าบอลพี่
ไม่ลงเลย นี่
ชายอ่ะบอลพี่ชายอ่ะ
บอลเยอะครับบอลเยอะ30 กว่าลูกวันนี้เตรียมไว้ ครับมาที่ทางด้าน เจ้าแว่น จ่ายชูช่องมาโอ้โหเด้งๆเลยครับลูกจริงๆไม่ผ่านกันเจ้าพลปัดทิ้งไม่ได้ครับ โอ้ได้ยิงเด้งๆเลยครับพี่ชัย ครับเสเก่งชัยรัตน์
จานโอ้โอ้โอ้
เปลี่ยนแกนมาที่โอเวทีเดี๋ยวดู
เยี่ยมเพื่อนเยี่ยมเยี่ยม
นะครับก็ผู้เล่นของทางด้านสจคเนศ ก็หยุดดูอาการให้ครับนี่ครับขอบคุณมากครับ รำไหวแล้วก็ไปต่อครับเจ้าพลออกมาที่ทางด้านเจ้าติ่ง ผลักมาที่สาธิต โคสิตแก้วกำเนิดครับ ตีบอลออกด้านข้างไปที่ทางด้าน เก่งชัยรัตน์ ช่างเอผลักบอลที่โอเมทีสาธิตอีกทีหนึ่งมาที่ช่างเอ เอาแล้วก็ค่อยๆเซตกันไปครับบอลเท้าต่อเท้าครับที่โอเมทีคืนหลังมาเลยครับตั้งกันไปที่ โคสิตครับ ตีเพมาที่เจ้าพลครับ ไหลมาที่ทางด้านสาธิตครับคุมเกมได้หมดแล้วครับตอนนี้สาธิตวางบอลยาวๆมาครับไม่ถึงครับติดเจ้าอุ้ยดักไว้ได้ออกบอลมาให้กับทางด้านจรัสพงษ์ ฝากบอลมาช้างเกียรติ สมเกียรติ จรัสพงษ์อีกทีครับตีมาที่พี่ชัย พี่ชัยจ่ายเข้าไหนมาอาร์สิเก่งไทยรัฐตัดได้แต่ว่ายังเข้าทางช้างเกียรติจิงลูกนี้ก็ติดบล็อกครับ ยังมาบล็อกไม่ได้ครับสำหรับทางด้านโคสิตแก้วกำเนิดครับเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวสุดท้ายของทางด้านทีมงานสจคันเลศ จ่ายมา อย่างติดครับ ไหลมาลูกนี้ตันบอลกันอยู่ครับและแย่งกลับมาได้ครับเปิดมาลูกนี้
เอาพี่เอาพี่เอา
พี่ชัยอาราพี่ชัยไหลเข้าในมาลูกนี้จะพลิกจะบิดในกรอบเขตโทษถูกแซะมาได้ครับอาราสาธิตออกบอลเร็วมาที่ทางด้านโอเวที โอเวทีดึงหลอกจังหวะนิดนึงโดนบีบแล้วครับแล้วยกมาให้กับช่างเอครับช่างเอปล่อยให้กับเจ้าติงดักไม่ได้